ยาฮูยาฮูวันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยงานของเราว้าวยิ่งนับวันยิ่งขายดีขึ้นนะเนี่ยบอกได้เลยนะเราจะรวยขึ้นสักวันนึงเหรอทุกคนดูดิวันนี้เราขายได้ตั้งสี่กองมรกตกับอีกครึ่งนึงนะทุกคนโคตรเยอะเลยเฮ้ยวันเดย์จะโฟวันนี้อาหารพ่อหมดพอดีเลยโอเคอ่ะกินสักหน่อยนึงละกันอ่าแกกินด้วยแล้วก็พ่อก็กินด้วยโอ้ฉลองฉลองยูฮูยูฮูยูฮูฉลองโว้ยฉลองโว้ยฉลองโอ้โหคือตอนนี้บอกได้เลยว่าเราขายของได้เยอะมากเลยนะครับแล้วก็ดูเงินเก็บของเราสิเราสามารถซื้อบ้านอีกหลังได้เลยเนี่ยโอ้โห เราก็ไม่รวยขนาดนั้นเราก็ล้อเล่นไปงั้นแหละ <laughs> ก็มันก็ได้ของแบบดีอยู่นะทุกคนนะก็ได้ของแบบเยอะอะทุกคนเออเราสามารถซื้อทีวีได้แล้วนะครับทุกคนนะเพราะว่าทีวีมันเป็นแบบเครื่องมืออัตโนมัตินะครับทุกคนนะมันใช้มรกตประมาณสามกองนะครับแต่เอาไว้วันหลังแล้วกันนะตอนนี้เหนื่อยละเออเราพักกันเลยดีกว่าไหมเจ้าโฟไปเดี๋ยวไปนอนกันดีกว่ามามันทำมานี่ทำมานี่แกมานอนอยู่ตรงนี้แล้วกันนอนอยู่โซฟาคือเป็นบนโซฟาเลยเจ้าโฟไปเอออ่ะแกนอนข้างโซฟาก็ได้ <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวผมก็ขอนอนก่อนละกันนะครับทุกคนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เออไหนๆก็ขายได้เยอะแล้วทุกคนนะผมว่าผมขอหยุดงานสักวันหนึ่งละกันโอเคเออจะว่าไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออลืมทักทายคนดูดีกว่าเอ้าสวัสดีครับทุกคนลืมทักทายคนดูเลยโอ้โหนั่งดูผมตั้งนานลืมทักทายละสิเออโอเคตอนนี้ตื่นกันหรือยังเนี่ยฮะโอ้โหตื่นกันได้แล้วนะแค่ขี้ตาแล้วก็ไปแปรงฟันซะแล้วค่อยกลับมาดูเข้าใจไหมใครที่แค่ขี้ตาแปรงฟันกินข้าวอะไรเสร็จแล้วก็ดูได้เลยนะตามสบายนะฮะทุกคนโอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ขายของได้เยอะมากๆเลยทุกคนแล้วผมก็จะนอน โอ้ยเช้าแล้วเหรอเนี่ยโอ้ยสบายจริงเลยทุกคนนะเออทุกคนแบบแหกขี้ตาตื่นมาเนี่ยผมเนี่ยเพิ่งนอน <laughs> โอเคไปเดี๋ยววันนี้เราไปหาอะไรทำดีกว่านะครับทุกคนนะเดี๋ยวเราไปดูว่าเจ้ายักษ์มันทำอะไรอยู่นะครับทุกคนนะทุกเออถ้าเรายังอยู่แค่นี้เดี๋ยวทุกคนคิดถึงเจ้ายักษ์ไงเออใช่ป่ะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปหาเจ้ายักษ์กันเลยดีกว่านะครับว่าเจ้ายักษ์มันทำอะไรอยู่นะผมคิดว่ามันกำลังนั่งดูซีรีส์อยู่นะจาก part ที่แล้วใช่ป่ะเออ part ที่แล้วนี่แบบไม่อยากจะทักทายคนดูเลยทุกคนมันกำลังนั่งดูซีรีส์อยู่แน่ๆเลยนั่นไงผมว่าแล้วมันนั่งดูซีรีส์จริงด้วยโอ้โหเอ้ยดูทั้งวันทั้งคืนดูไม่หยุดไม่หย่อนดูแบบไม่พักกันเลยทีเดียวเชียวดูสิทุกคนโอ้ยดูอะไรนักหนามันจะติดอะไรซีรีส์ขนาดนี้วะเนี่ยเออเดี๋ยวถามเจ้ายักษ์ก่อนละกันว่ามันทำอะไรอยู่นะครับทุกคนแต่เราก็รู้อยู่แล้วแหละว่ามันดูซีรีส์เฮ้เจ้ายักษ์ทำอะไรเนี่ย
อะไร
ทำอะไร
โอ้ยฉันจะดูซีรีส์อย่ามายุ่ง
เดี๋ยวดิแกดูไอ้ทั้งวันทั้งคืนเนี่ยแกยังดูไม่จบอีกเหรอเนี่ยมันมีกี่ชั่วโมงกันแน่เนี่ยฮะ
เรื่องของฉันไม่ต้องถามมากแล้วไปไกล
โอ้โหเอ้ยงั้นงั้นแกดูซีรีส์อะไรอ่ะฉันอยากรู้อ่ะเผื่อฉันอยากจะดูด้วยเนี่ยจะบอกฉันหน่อยดิแนะนำหน่อยสิ
ๆเฮ้ยแกก็อยากดูเหมือนกันเนาะเรื่องเจ้าชายโคตรรวยกับเจ้าหญิงยากจนน่ะ
อ๋อแล้วเจ้าหญิงมันจะยากจนได้ไงวะเนี่ย
เฮ้ยเจ้าหญิงแบบอยู่ในที่ทุรกันดารไง
อ๋อ
แกอยากดูมาดูดิ
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวแกให้ฉันดูด้วยได้เหรอ
ใช่
แค่ทุกคนมันให้เราดูด้วยว่าโอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราผมคิดว่ามันน่าจะสนุกน่าดูมั้งไอ้เจ้ายักษ์มาดูทั้งวันทั้งคืนเลยเนี่ยโอ้โหทุกคนไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันมาดีกว่าดิเรามีทางขึ้นส่วนตัวนะครับทุกคนผมได้ทำไว้แล้วทุกคนนะฮ่าฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะโอ้โหสุดยอดปะเราเนี่ยอันนี้ผมนั่งเจาะตั้งนานเลยเนี่ยกว่าจะขึ้นมาได้เดี๋ยวทุกคนโอเคแล้วก็นี่ไงเฮ้ยนี่ไงเจ้ายักษ์มานั่งอยู่นี่พอดีเลยโอเคอ่าดูด้วยละกันโอ้ย
อ่า
ดูซิมันจะสนุกหรือเปล่าดูไปดูไปไม่ต้องห่วงหรอกฉันจะดูเอง โอ้โหเดี๋ยวผมว่านะ <laughs> เออเราก็มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่หรอกเดี๋ยวก็ก็ดูได้ก็ดูได้อยู่เราสายตาดีอยู่ทุกคนเราสามารถซูมได้อย่างนี้เจ๊กดีเป็นไงเต็มจอเลยทีเดียวเชียวบอกได้เลยอย่างซูมทุกคนนี้เป็นไงล่ะโอ้โหเออแต่ว่าไปทำไมมาดูน่าเบื่อจังว่าเรื่องเนี้ยฮะมันมีแต่แบบผู้หญิงเหรอที่ดูแบบแล้วมันสนุกอะฮะทุกคนผมว่ามันดูน่าเบื่อมากเลยเรื่องเนี้ยดูดิโอ้อะไรเนี่ยโอ้เอ้ยไม่ make sense เลยดูดิอะไรเนี่ยไอ้นี่ก็รวยเหลือเกินเนี่ยไอ้พระเอกเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้ส่วนนางเอกก็สวยแต่ยากจนโอ้เอ้ยมันไม่ make sense เลยทุกคนนะปกติคนยากจนเนี่ยจะไม่มีเครื่องสำอางแต่งหน้าอย่างนี้เนี่ยทุกคนโอ้ไม่ใช่เลยไม่ใช่เลยทุกคนโอ้โหเอ้ยเฮ้ยน่าเบื่อจริงเลยเจ้ายักษ์น่าเบื่อจริงเลยแกดูไปได้ไงเนี่ย
โอ้ยมันน่าเบื่อตรงไหนเนี่ยมันสนุกจะตายถ้าแกไม่อยากดูแกก็ลองไปสิ
โอ้ยแค่วิจารณ์หนังเล็กๆน้อยๆเองเออฉันแกดูไปก่อนละกัน
โอ้
เออแต่จะว่าไปแกเนี่ยดูสนุกขนาดนี้แกไม่คิดจะสนใจซื้อเนื้อฉันหน่อยเหรอ
ย เนื้ออะไรอ่ะ
อ่ะก็เนื้อวัวนี่แหละเนื้อวัวปรุงสุกอ่ะฉันเพิ่งไมโครเวฟมาเลยด้วยคือตอนนี้ขายดีมากเลยแกอาจจะเป็นลูกค้าคนที่ดีคนหนึ่งเลยนะเนี่ย
เออเอามาก็ได้เอามาก็ได้ฉันไม่มีอะไรกินตอนดูซีรีส์เหมือนกัน
โอเค เอาได้ได้ได้เดี๋ยวฉันไปเอามาให้ละกันนะอย่างน้อยฉันก็อยากจะช่วยแกดูซีรีส์นะแต่ฉันก็มันมันน่าเบื่อโอเคทุกคนไปคือซีรีส์ไอ้เจ้ายักษ์มันน่าเบื่อมากเลยทุกคนนะผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หรอกนะการดูซีรีส์เนี่ยผมก็คิดว่ามันจะสนุกมากๆไงแต่มันไม่สนุกเลยโอ้ยมันดูไปได้ไงวะทุกคนแล้วรถจอดไกลเหลือเกินโอเคไปเดี๋ยวเราไปเอาอาหารให้เจ้ายักษ์ดีกว่านะครับทุกคนนะเอาอาหารมาขายเจ้ายักษ์ดีกว่าเออนี่วันหยุดของเราก็ยังขายได้ทุกคนไปแกเราโอ้โหสุดยอดฝรั่งนี่แหละนะนี่แหละคนมันจะรวยช่วยไม่ได้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเอาอาหารในตู้เย็นก่อนละกันนะครับทุกคนเนาะมันนี่เลยหนึ่งกองนี่ไอ้เจ้ายักษ์ก็น่าจะซื้อหนึ่งกองอยู่นะครับทุกคนนะเดี๋ยวเราก็เอาขึ้นไปให้มันละกันแมนแมนแมนไปเลยวุนวุนวุน
โอเคโอเค
นี่ทุกคนตอนนี้เราก็ได้เอาอาหารให้เจ้ายักษ์แล้วนะครับทุกคนนะเดี๋ยวเราเอาขึ้นไปให้มันดีกว่า ลำบากเหลือเกินกว่าจะขึ้นไปได้เดี๋ยวเอ้ยเจ้ายักษ์ฉันมาแล้วเอ้ยเจ้ายักษ์เนื้อมาแล้วเนื้อมาแล้วนี่นี่นี่เอานี่ไปเลย
โอ้ยกี่บาทกี่บาทกี่บาท
นี่นี่ อ่าสี่สิบเจ็ดมรกตปกติมันหกสิบสี่เนี่ยฉันขายให้แกเป็นพิเศษเลยเอาไปเลย
โอเคโอเคโอเคเอา
โอเคยนมาโอ้โหยนอันเบลเลอร์เลยทุกคนเอาเฮ้ยดูดิทุกคนมันเบี้ยวเงินเราอะ
โอ้ยก็มันเข้าตัวฉันไง
เฮ้ยไอ้เจ้ายักษ์ เฮ้ยแกได้เบี้ยวเงินฉันงั้นเหรอแกโยนแล้วก็แกก็ดูดเข้าไปอ่ะแกมันชั่วจริงเลยเร็วๆเนี่ยซีรีส์แกมาแล้วเนี่ยพักโฆษณานิดเดียวเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เอาโอเคเอาไปเอาไปเอาไป
เออโอ้โหเอ้ยโอเคทุกคน มันมรกตอันเบลเลอร์เลยต้องวิ่งไปเอาเนี่ยโอ้โหตัวเรามันจิ๋วมากโอเคเดี๋ยวนั่งดูกับมันแล้วกันทุกคนนะโอ้โหก็สนุกใช้ได้อยู่ดีว่า <laughs> และแถมเรากินเนื้อไปด้วยทุกคนแล้วถ้ากินเนื้อไปด้วยแล้วก็ดูไปด้วยก็สนุกใช้ได้เลยเนี่ยทุกคนเออจะว่าไปเจ้ายักษ์แกจะเอาไส้กรอกหน่อยไหมฉันจะไปซื้ออยู่ข้างนอกอ่ะแกจะฝากฉันซื้อหน่อยไหม
ไส้กรอกอะไรอ่ะ
ไอ้มันเป็นไส้กรอกอะไรก็ไม่รู้แต่มันดูน่าอร่อยดีอ่ะแกจะฝากฉันซื้อไหมเออลองเอามรกตมาสักกองนึงก่อนก็ได้เดี๋ยวฉันจะเอาลงไปซื้อให้ฉันจะเป็นแบบ
โอเคโอเคเอาไป
เดลิเวอรี่ ให้ละกัน
เอาไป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 
โอเคทุกคนโอ้โหมันน่าเออเฮ้ย
โอ้ย
แกนี่ดูดิชอบโอ้โหดูดิชอบโกหกให้เงินอ่ะ
ฉันจะดูซีรีส์แกไปรีบซื้อไป
โอเคโอเคอ่ะ ไปไปไปเออทุกคนเราก็ไม่อยากจะกวนมันมากเท่าไหร่หรอกนะแต่มันแบบนี่ไงดูดิมันติดแต่ซีรีส์ไม่ทำอะไรเลยเนี่ยโอเค <laughs> อย่างน้อยเราก็หาเงินกับมันได้ทุกคน <laughs> ถือว่าถือว่าเรามาถูกทางนะครับทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเราไปซื้อไส้กรอกที่หน้าร้านค้าหน้าบ้านเจ้ายักษ์ดีกว่านะครับทุกคนเนาะไอคนยักษ์ก็น่าจะมีอยู่นะครับผมลุงคนยักษ์เนี่ยโอเคขับไปเลยแมนแมนนั่นแมนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคืออะไรอะเดี๋ยวเฮ้ยนี่มันปั๊มน้ำมันเนี่ยว่ะจะว่าไปหมู่บ้านเราจะมีปั๊มน้ำมันเหรอเนี่ยอันนี้กำลังเปิดอยู่เหรอยังไม่มีคนขายเลยทุกคนแต่ตอนนี้เอ้ยเราสามารถเป็นเด็กปั๊มเองได้ได้ยายาเลยเออเดี๋ยวมีคนแจ้งตำรวจมาจับเราทุกคนนะเออไม่ดีไม่ดีเออเรามาซื้อของดีกว่าเออสวัสดีครับลุงผมมาซื้อไส้กรอกอะลุงเออไส้กรอกลุงเท่าไหร่อันละบาทเหรอโอเคผมขอซื้อสักประมาณหนึ่งกองละกันนะครับทุกคนโอเคเราเดี๋ยวเราจะเอาไปแบ่งกับเจ้ายักษ์คนละครึ่งแล้วกันทุกคน <laughs> เออโคตรชั่วเลยเราเดี๋ยวบอกได้เลยโอเคในที่สุดก็ถึงกองแล้วอ่าเดี๋ยวเราจะแบ่งกับเจ้ายักษ์คนละครึ่งแล้วกันนะครับผมนะอันนี้เป็นไส้กรอกเอาเป็นอาหารนะครับทุกคนนะเป็นแบบไอ้ไส้กรอกฮอทดอกอ่ะทุกคนเออฮอทดอกหน้าโรงเรียนอ่ะทุกคนแล้วก็เอ้ยเหมือนจะมีสินค้าใหม่นะเนี่ยคืออะไรอ่ะ sniper ของเล่นเหรอแค่ sniper ของเล่นก็มาว่ะทุกคนนี่คืออะไรอ่ะยาพิษเหรอแค่มียาพิษด้วยเหรอเนี่ยเป็นยาพิษแบบปลาซะด้วยทุกคนโอ้ยไม่สนใจหรอกนะไปเดี๋ยวเราไปเอาอาหารไปให้เจ้ายักษ์ดีกว่านะครับทุกคนนะไอ้เจ้ายักษ์กำลังดูซีรีส์แล้วก็แจกเงินให้เรา <laughs> โอเคก็ไส้กรอกอันที่เหลือพวกนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปขายอีกทีหนึ่งแล้วกันทุกคนเราจะได้รวยๆ <laughs> เดี๋ยวเราจะเอาไส้กรอกสามสิบสองอันให้เจ้ายักษ์แล้วกันทุกคนเอ๊ะเจ้ายักษ์ฉันมาถึงแล้วเอ้า เจ้ายักษ์มันหายไปไหนเนี่ยเอ้ยเอาเอาอยู่ฝั่งนี้โอ้โหแกเปลี่ยนฝั่งก็ไม่บอกฉัน
โอ้
เอานี่ไปนี่ของแก
ย มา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 
เอาไปเลยไปเลยนี่อันนี้ไส้กรอกไปแกโอ้โหดูดิทุกคนไส้กรอกอับเบลเลอร์
โอเคโอเค
<laughs> ดูทุกคนดูมาถือ <laughs> ไส้กรอกอับเบลเลอร์เลยทุกคนโคตรเดย์โอเคเออถือว่าดีนะเนี่ยเป็นเป็นรายได้พิเศษของเราเดี๋ยวต้องดูสักพักหนึ่งแล้วกันอืมโหก็สนุกใช้ได้เลยดีกว่าโอ้ ก็ถือว่าดีถือว่าดีกินก่อนละกันโอ้โหกินไปด้วยดูไปด้วยถือว่าโอเคแล้วทุกคนนะถือว่าสนุกใช้ได้เลยอ่ะเออจะว่าไปจะยักษ์จะยักษ์อ๋อเหรอ
ฮะ
เออแกมีเงินให้ฉันยืมไหมอ่ะฉันขอยืมสักกองมรกตได้ไหมอ่ะ
อ่ะเอาไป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 
เฮ้ยแกปกติแกไม่ใจดีขนาดนี้ดิเฮ้ย
เอ อฉันจะดูซีรีส์
เฮ้ยทุกคนมันไม่ใจดีขนาดนี้ดิปกติอ่ะเออทำไมวะมันเกิดอะไรขึ้นเลยทุกคนเฮ้ยมันเป็นอะไรของมันน่ะรู้สึกว่ามันมีความสุขมากเกินไปแล้วที่จะดูซีรีส์อ่ะทุกคนผมว่านะเออมันใจดีผิดปกติอ่ะทุกคนแสดงว่ามันต้องมีความสุขมากๆเลยทุกคนเออผมว่านะเรายอมไม่ได้เนี่ยที่มันจะมีความสุขทุกคน เรายอมไม่ได้มันมีความสุขเกินไปทุกคนเราต้องหาอะไรมากวนมันดีไหมเออดูดิเราดูอ่ะเราดูซีรีส์ทุกคนแบบโคตรน่าเบื่อเลยเออมันดูน่าเบื่อมากเลยดูดิโอ้โหเอ้ยดูดิเย่อยู่ดีๆนางเอกก็รวยตามพระเอกเฉยเลยอะไรเนี่ยยังไม่แต่งงานกันแท้ๆเออนางเอกจะแก้แค้นพระเอกเฉยเลยเนี่ยแก้แค้นแบบดูดิจะยึดบริษัทพระเอกอโลเอ้ยสุดท้ายพวกเองก็มารักกันอยู่ดีแหละแหม โดดเดาพอร์ตเรื่องง่ายๆเองให้ตายเถอะน่าเบื่อจริงเลยโอ้ยทุกคนเนื่องน่าเบื่อขนาดนี้มันดูไปได้ไงวะเราต้องหาอะไรมากวนมันดีกว่าทุกคนนะ ยอมไม่ได้ทุกคนไปเอ้ยจะว่าไปที่ร้านค้ามียาพิษดีกว่ายาพิษแบบปลาทุกคนเออเราซื้อมาสักอันหนึ่งมาปาใส่มันดีไหมทุกคนเออเอามาลองปาใส่มันดีปะเออทดสอบสินค้าลุงพอดีเลยทุกคนเออไปซื้อแล้วก็เอามาปาใส่มันดีกว่า <laughs> ยอมไม่ได้นะครับที่มันจะมีความสุขทุกคนไปเดี๋ยวเราไปซื้อจากลุงกันเลยดีกว่านะครับทุกคนลุงผมก็ซื้อยาพิษได้เด้โอ้ไอ้เจ้าดุมแกจะเอาไปทำอะไรเนี่ยเออผมจะเอาไปแกล้งเจ้ายักษ์อะครับโอ้ถ้าเอาไปแกล้งได้อยู่แล้วแต่อย่าเอาไปใส่อาหารให้คนอื่นกินนะเดี๋ยวเขาจะตายแกจะติดคุกเอาโอเคครับลุงโอเคได้เลยเออเดี๋ยวผมซื้อสักประมาณสองอันละกันทุกคนเผื่อพลาดเออเอาเดี๋ยวอีกอันนึงโอเคเผื่อพลาดทุกคนเผื่อแบบเจ้ายักษ์มันไม่ติดผลเอ้ลุงลุงผมผมปาผิดอย่าจะเพิ่งเก็บนะลุงนะโอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราไปหาเจ้ายักษ์กันเลยดีกว่าทุกคนนะจะเอาไปปาใส่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเอาไปปาใส่เจ้ายักษ์กันเลยดีกว่านะครับทุกคนนะฮ่าฮ่าฮ่าโอเคไปขึ้นไปเลยทุกคน <laughs> ผมขึ้นตรงนี้มาสิบกว่ารอบแล้วบางเนี่ยผมบอกได้เลยทุกคนตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงแล้วนะครับทุกคนไม่รู้ว่ามันจะได้ผลหรือเปล่านะครับทุกคนแต่เราต้องลองดูนะครับทุกคนนะเอ๊ะจิ๊บปุ๊บฮ่าฮ่าทุกคนมันถึงเวลาแล้วที่เราจะแกล้งเจ้ายักษ์ทุกคนฮ่าฮ่าฮ่าปาไปเลยเฮ้ยจิ๊บปุ๊บ ดีเด้เฮ้ยโดนมาทุกคน
โอ๊ย
โอ้ยทุกคน
โอ๊ยแกจะแกล้งฉันทำไมเนี่ยเจ้าจิ๋ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ออกไปนะ ฉันจะฆ่าแก ฉันจะดูซีรีส์อยู่เฉยๆแกจะมาแกล้งฉันทำไมนักหนาฮะ
ทุกคนมันโกรธเราหนักมากเลย ไปแล้วโว้ยไปแล้วกลับบ้านแล้วโว้ย
มานี่ แกมานี่แกมานี่
เฮ้ยทุกคนมาไล่ตีเรา
มานี่ นี่นะ
มาไล่ตีเราทุกคนดีเดียวดีเร็วดีเร็วเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวดีลบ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 เออ
นี่นะ แก ฉันจะดูซีรีส์
ลบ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 
ฉันดูของฉันอยู่ดีๆ
เออเออ
แกไปไหนฮะ
เออ
ออกไปเดี๋ยวนี้นะ
ทุกคน มันหาเราใหญ่เลยทุกคนไอ้ยอย่าอย่า
นี่ นี่
อย่า
นี่โอ้ย แกนี่มันน่ารำคาญจริง
เฮ้ยเจ้ายักษ์ซีรีส์แกมาแล้วเนี่ยโฆษณาหมดแล้ว สะใจว่ะทุกคนสะใจจริงๆเลยทุกคนฮ่าฮ่าฮ่าทุกคนตอนนี้คือแบบเจ้าเราได้กวนเจ้ายักษ์คือแบบโคตรสะใจเลยทุกคน เดี๋ยวเราไปปาใส่ไปอีกสักอันดีกว่าไหม โอเคทุกคนเราจะย่องไปปาใส่มันนะครับทุกคน เฮ้ยไม่ได้เวทไม่ได้เวท แอบกันแอบก่อนแอบก่อนมันมันไม่สังเกตเราทุกคนนี่เห็นไหมทุกคนตาของมันนี่จ้องดูซีรีส์อย่างเดียวทุกคนไม่ไปสนใจแล้วหรอกโอเคเดี๋ยวจะลองปาใส่มันอีกสักอันหนึ่งแล้วกันทุกคนนะ <laughs> สะใจจริงเลยสะใจจริงเลยทุกคนฮ่าฮ่าฮ่าโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปก่อน <laughs> ทุกคนสะใจเลยทุกคน <laughs> ทุกคนตอนนี้ไอ้เจ้ายักษ์มันไม่รู้ตัวว่ะทุกคนดูเห็นปะมันกำลังนั่งดูแบบซีรีส์แบบจริงจังเลยทุกคนแสดงว่ามันต้องติดซีรีส์นี้มากๆเลยทุกคนฮ่าฮ่าฮ่าแต่มันก็ยังทำอะไรเราไม่ได้หรอกนะเพราะว่าเราจะไปกวนมันจะไปปายาพิษใส่มันทุกคนให้มันเจ็บตูด <laughs> คือปายาพิษปุ๊บแบบมันจะแสบชั่วคราวไว้ทุกคนนั่นแหละแล้วมันแล้วมันก็จะแบบไม่มีสมาธิในการดูเออเอายังเอายังทุกคนพร้อมยังพร้อมยัง <laughs> หนึ่งสองสามปุ๊บปาไปเลย เอาเฮ้ยไม่ติดไม่ได้ทุกคนมันไม่โดนอ่ะทุกคนเดี๋ยวผมไปซื้อใหม่ก่อนซื้อไปเลยทั้งสามขวดเลยละกันทุกคนนี่ซื้อให้บ้านเราเจ๊งไปเลยทุกคนนะนี่สามขวดอ่ะโอ้โหเอ้ยมันไม่โดนได้ไงวะเนี่ยเราต้องปาให้มันแม่นๆนะครับทุกคนนะมันถึงจะโดนฮ่าฮ่าฮ่าในสุดแล้วก็ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแหมทีนี้ฉันจะไม่พลาดแล้วจะยักษ์เนี่ยปาไปที่จอ เฮ้ยไอ้โดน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 โอเคไปแล้วไปแล้ว
โอ๊ย โอ๊ยแกจะแกล้งอะไรฉันนักหนาเนี่ย ฉันจะดูซีรีส์อยู่ดีๆอยากฉันจะเขมือบแกให้ดูนะ
เฮ้ยรถหาย
แกใช่ไหมเนี่ย
รถอยู่นี่รถอยู่นี่รถอยู่นี่
แกมาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้นะ
อะไรจะยักษ์อะไรอะไรของแกไปได้แมน
โอ๊ยจะตายอยู่แล้วเนี่ย
อยู่นี่โว้ยอยู่นี่โว้ย
เนี่ยแก
แม่
แก
แม่แม่แม่ป่าป่าปีทุกคนโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโดนตัวเอง
แมนแมนแมนอะไรฮะ ฮะ แมนแมนอะไร
ไม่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 
แมนแมนอะไรฮะ
เราไปยังไม่โดนตัวเอง ทุกคนเราไปยังไม่โดนตัวเองโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ
ฮะ สมน้ำหน้า ตายซะ
โอ้ยคนเจ็บเลยไม่ทุกคนเรากำลังจะตายทุกคนช่วยด้วย
สมหน้าตายซะ
เรากำลังจะตาย ไม่นะทุกคนช่วยผมด้วยเราต้องไปโรงพยาบาล
นี่
เราต้องไปโรงพยาบาลเรากำลังจะตายแล้ว
แกมาดีเดี๋ยวนี้นะ
ทุกคนเราต้องไปโรงพยาบาลแล้วเนี่ยเรากำลังจะตายไม่ได้ไปโรงพยาบาลแล้วโอ้ยโอ้ยเจ็บหน้าโอ้ยเจ็บหน้าเหลือเกินโอ้ยเจ็บทั้งตัวเลยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 ลูกช่วยผมด้วยไม่นะ